ทักทายทักใจนะครับ วันนี้ก็มาอธิบายเรื่อง ยางนะครับ ยางคร่อมปี อันนี้คนถามเยอะนะครับ ยางคร่อมปี คือ ลูกค้าจะงงๆกับการซื้อยางนะครับ บางที สมมุติเราซื้อยาง ปีนี้เนาะสักปียี่สิบสามแล้วกันปีปียี่สิบสามแล้วกันนะครับปียี่สิบสามเนี่ย ลูกค้าเนี่ยก็จะอยากได้ยางปียี่สิบสามเลย ซึ่งยางปียี่สิบสามเนี่ย ต้นการผลิตเขาเนี่ยครับบางทีเนี่ยเขาจะผลิตเอ่อ มันอยู่ที่เราปั๊มมานะมันมันจะอยู่ที่ประมาณเดือนหกไปแล้วนะครับหกถึงหกหรือแปดอะไรประมาณนี้มันจะออกมาสู่ตลาดประมาณหก หก เจ็ด แปดอยู่ประมาณนี้นะครับในในในปีนั้นเพื่อจะเป็นยางปีใหม่ของอีกปีหนึ่งซึ่งมันจะคร่อมปี ซึ่งตามที่ผมเข้าใจนะสมัยก่อนนะครับ ยางคร่อมปีเนี่ยคือคือมันมันมันผมว่ามันเป็นความเข้าใจผิดผิดนะครับบางทีแต่ก็ไม่ผิดขนาดต้องว่ากันแต่แค่ว่ามันเป็นยางคร่อมปีสมมติปียี่สิบสามใช่ใช่ไหมครับ ประมาณ คนซื้อยางประมาณเดือนสาม สี่ ห้าอะไรเงี้ยจะได้ยางของปียี่สิบสองอันนี้ปกตินะครับอันนี้คือปกติไม่ต้องไปซีเรียสยางให้จำไว้ว่าถ้ายางไม่แตะถนนนะครับไม่โดนน้ำไม่โดนฝุ่นไม่วิ่งบนถนนไม่อะไรเนี่ยคือมันไม่ได้ไม่ได้ทำให้ยางมันเสื่อมสมรรถภาพลงนะครับ แต่ก็ไม่ใช่ว่าหลายปีนะหมายถึงว่าข้อแค่คร่อมปีเนี่ยไม่มีปัญหาแค่คร่อมปีไม่มีปัญหายี่สิบสามไปใช้ยี่สิบสองอันนี้ไม่มีปัญหานะครับจะกลับไปใช้ยี่สิบเอ็ดเลยก็ได้ไม่มีปัญหาแต่คือถ้าแบบยี่สิบสามแล้วไปใช้แบบสิบห้า สิบหก สิบเจ็ดอะไรเงี้ยยางใหม่อันนี้โอเคเข้าใจได้ว่ายางมันผลิตนานแล้วยางเนาะเวลามันโดนอากาศโดนอะไรมันก็จะแข็งขึ้นนิดหน่อยนะครับแต่ว่าถ้ายางคร่อมปีนี่ปกติเพราะว่ามันเป็นรายการผลิตของของยางนะครับทีนี้ก็เลยมาอธิบายให้ลูกค้าฟังว่า หรือเพื่อนๆฟังว่า ยางคร่อมปีเนี่ยมันคือปกตินะไม่ใช่ว่าเออแบบคุณ จะซื้อยางปียี่สิบสามเนี่ยคุณก็ต้องการยางปียี่สิบสามเลยบางทีมันยังไม่ออกนะครับมันออกประมาณมันออกอะหก เจ็ด แปดเงี้ยอย่างตอนเนี้ยคือที่ผมอธิบายอยู่ตอนเนี้ย Pirelli ขาดตลาดมาสามเดือนแล้วผมว่ามันน่าจะอยู่ในรายการผลิตของเขาที่เขาจะทำยางล็อตหน้าของปีหน้าเขาก็เลยรอดึงเหมือนกับว่ารอการผลิตของเขาออกมาซึ่ง Bridgestone ก็เป็นนะตอนนี้ Bridgestone Battlax ก็เป็นคือต่อสองแบรนด์นี้ตอนนี้ขาดนะครับแบรนด์ที่ยังยังมีในตลาดที่ยังขายขายกันอยู่ที่เขาใช้กันนะก็คือ Duro Duro เนี่ยผลิตตลอดเพราะว่า Duro เนี่ย โรงงานที่ผลิตให้ Duro คือโรงงาน Dunlop Dunlop เนี่ยเขาส่งผลิตเนี่ย ส่งญี่ปุ่นนะครับแล้วก็ผลิต Duro นะครับคือ Duro เนี่ย ยางวิบากมากนะครับก็คือก็ต้องอธิบายลูกค้าฟังส่วน Eurogrip ลูกค้าถามเพื่อนๆก็ถามเยอะนะว่า Eurogrip คือยางอะไรวะอะไรเงี้ยอ๋อ Eurogrip คือยางอิตาลีนะครับเป็นยางอิตาลีก็เกรดเดียวกับ Pirelli ครับแต่เขาทำตลาดเขาเลย drop ราคามาคือกำไรน้อยลงนะครับก็คือขาย ขายเอ่อคือชื่อเขายังไม่ถึงแต่ว่า ทีมงานเขาครับที่ผมทราบมานะก็คือเป็นทีมงานทีมทีมงานของ Pirelli นะครับบางส่วนนะครับแล้วก็ยางเนี่ยเขาปรับปรุงมาแล้วนะครับแต่ว่าข่าวมาแว่วๆมาว่าตอนนี้เขาออกมาลายหนึ่งเนาะแว่วๆว่าเขาเหมือนจะออกอีกลายด้วยนะแต่ว่าน่าจะเป็นปลายปลายปีหน่อยนะครับทีนี้ก็มาอธิบายเรื่องยางคร่อมปีเป็นยังไงยางคร่อมปีไม่ต้องไปซีเรียสใช้ได้นะครับใช้ได้ปกติเลยถ้ายางเป็นยางอ่าเขาเรียกอะไรนะยางมือสองก็ส่วนยางมือสองนะครับยางมือสองเข้าใจอยู่ว่าอ่าเขาเรียกยางเปอร์เซ็นต์ยางเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันโดนการใช้งานมาแล้วปีสองปีโอ้เนื้อยางมันแข็งมากเลยอะไรเงี้ยโอเคอันนั้นเข้าใจได้นะก็คือไปซื้อยางเปอร์เซ็นต์เอาแต่ว่าถ้ายางใหม่คร่อมปีผมถือว่าเป็นเรื่องปกตินะครับก็มาอธิบายให้ให้ฟังกันจะได้เข้าใจนะครับว่าเออแบบไม่งั้น ซื้อกันก็จะซื้อกันแต่ว่าฉันจะเอายางปีนี้ฉันจะเอายางเดือนนี้อะไรอย่างเงี้ยซึ่งการผลิตยางเนี่ยครับกว่าเขาจะผลิตได้ล็อตนึงเนี่ยใช้เวลาการสั่งนานมากนะครับคือยางเนี่ยสามสี่เดือนเนี่ยถึงจะออกล็อตหนึ่งสามสี่เดือนออกล็อตหนึ่งไม่ได้ออกทุกเดือนนะครับยางก็ต้องบอกไว้เออคือให้เข้าใจเรื่องการรายการผลิตของยางด้วยไม่ใช่ว่าเออแบบ ฉันจะซื้อยางเดือนนี้แล้วฉันจะต้องได้ยางเดือนนี้หรือว่าได้ยางเมื่อสามเดือนที่แล้วอะไรเงี้ยบางทีมันก็ยังไม่มีนะมันอาจจะเป็นยางค่อมของปลายปีที่แล้วประมาณเดือนแปด เก้า สิบของของปีที่แล้วอะไรเงี้ยซึ่งผมมองว่าปกตินะครับโอเคก็อธิบายซ้ำแล้วซ้ำอีกนะครับเพื่อให้เข้าใจกันก็เพื่อนๆมีอะไรก็ลองถามมาในเม้นต์นะลองไปกดดูแล้วก็ในตะกร้ามีอะไรเพื่อนๆก็ลองไปเช็คดูนะครับดูดูเผื่อสนใจอะไรก็ อุดหนุนกันไปนะครับโอเคคลิปหน้าเจอกัน